วันนี้หนูสวยจัง
เฮ้ยพี่ไฟ พี่ไฟจริงด้วยอ่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ
นี่ มะนาวเหรอ
เออ
สวยจังอะ บังเอิญจังเลยเนาะ
ขอโทษนะคะ พี่ไฟเขาคือใครเหรอ
อ๋อนี่มะนาวอะเมียเก่าพี่
เมียเก่า คุณคะคุณไม่ควรที่จะมาพูดแบบนี้กับแฟนฉันนะคะ
นึกไม่ถึงเลยนะ ว่าหนูจะดูสวยขนาดเนี้ย
ตั้งแต่หนูเลิกกับพี่ไปเนี่ย หนูก็ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น พี่ว่าหุ่นหนูเป็นไงบ้าง เซ็กซี่ไหม แล้วพี่อ่ะ ชอบหรือเปล่า
พี่ไฟพี่พูดอะไรหน่อยไหม
นี่สิใจเย็นหน่อยสิเธอแค่เมียเก่าพี่เอง
ปากบอกว่าเป็นเมียเก่าแต่ดูท่าทางเธอเนี่ยพร้อมที่จะขึ้นเตียงกับพี่แล้วนะ
หนูคิดงั้นจริงเหรอ
พี่ไฟ
ถ้าพี่ไฟเลี้ยงเครื่องดื่มหนูสักแก้วสองแก้วเนี่ย หนูอาจจะคิดแบบนั้นจริงๆก็ได้นะ
งั้นหนูอยากดื่มอะไรอ่ะสั่งได้เต็มที่เลยนะ
จ้ะ
ว่าเดี๋ยวพี่โทรหานะ แล้ว หนูอยากดื่มอะไรอ่ะ
ลิฟต์อะหนีบกระโปรงเธอแล้วพอลิฟต์ขึ้นไปอะกระโปรงก็เปิดแล้วคนอื่นก็เห็นหมดเลย
จริงปะเนี่ย <laughs> เธอคงอายแย่เลยเนาะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเขินหนูเหรอ
เปล่าแค่รู้สึกแปลกๆอ่ะ นึกไม่ถึงเลยเนาะว่าเราจะมีโอกาสได้กลับมานั่งคุยกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันทำให้พี่นึกถึง วันที่เราเลิกกันอ่ะ
พี่ไฟ พี่ไม่ทิ้งหนูไปได้ไหม
โอ๊ย ยังมาแตะตัวพี่พี่ตัดสินใจแล้วเว้ยเราเลิกกัน
หนูไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมเราต้องเลิกกันอ่ะพี่เป็นอะไรไปเนี่ย
อยากรู้สาเหตุใช่ไหม ว่าทำไมพี่ถึงเป็นแบบนี้ ได้ นี่ดูนี่ ดูสภาพตัวเองสิ พุงก็ใหญ่ เสื้อก็เฉิม ผมก็ไม่หวีผู้หญิงสกปรกแบบนี้ใครมันจะเอาลงวะ
ก็ที่หนูเป็นแบบนี้เพราะว่าหนูเอาเวลาทั้งหมดไปดูแลพี่ดูแลบ้านจนหนูไม่มีเวลาดูแลตัวเองแล้วเนี่ยที่หนูทำไปทุกอย่างเพราะหนูอยากให้พี่มีความสุข
นั่นมันเรื่องของหนูเว้ยไม่ใช่เรื่องของพี่ใครมันอยากได้เมียขี้เหร่วะ พี่ยังงงตัวเองอยู่เลยเนี่ย ว่าทนอยู่กับหนูได้ไงตั้งหลายปีไปก่อนนะ
พี่ไฟ พี่ไฟ โหเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราเลิกกันเพราะอะไรมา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 คุยกันต่อดีกว่าเมื่อกี้คุยถึงไหนแล้วนะ หืมพี่ไปเล่นกล้ามมาใช่ไหมเนี่ยดูตัวล่ำขึ้นเยอะเลย
ก็เล่นมานิดหน่อยอะ กูพูดจริงนะเว้ยตอนนี้มะนาวคือสวยมากเลยแบบโคตรสวยอะ
จริงเหรอ มึงเวอร์ปะเนี่ย
จริงสิวะคือสวยแบบอแมนด้าสงสัยปีนี้จะเป็นปีทองของเธอว่ะโอ้ยถึงได้มีราศีแล้วก็มีออร่าขนาดเนี้ย เออแล้วกูก็คิดว่ามะนาวอะต้องคิดถึงกูอยู่แน่เลยว่ะ ตอนนี้ก็เลยคงหาวิธีง้อกูหรือว่าอ่อยกูอยู่อะ
ไอ้ไฟ มึงบอกว่ามะนาวสวยขึ้น ตากลมผมยาวใช่ปะ
เออใช่ทำไมวะ
ใช่คนนั้นไหม
เออนี่แหละนี่แหละใช่เลย ว่าพูดถึงก็มาพอดีเลยงั้นกูไปก่อนนะเว้ย พอดีว่าคนมันมีของว่ะก็เลยมีสาวหลงไหลเป็นธรรมดา ไปนะเว้ย <coughs> บังเอิญจังเลยเนาะเจอกันอีกแล้วอะ
นี่ พี่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ
พี่ทำงานอยู่ที่นี่สิเป็นหัวหน้าแผนกคอยบริหารและจัดการคนอื่นอะ
อ๋อ
แล้ว หนูมาทำอะไรที่นี่อะ
เออ หนูมาหา
ที่รักมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างคะวันนี้ดีไหม
ก็ดีค่ะ
เอานี่คุณไฟท์นี่ภรรยาผมเองนะเป็นไงสวยปะ
นี่ ภรรยาของบอสเหรอครับ
อืม นี่ สองคนนี้รู้จักกันมาก่อนเหรอ
<laughs> คือ เราเคยเจอกันมาก่อนนะครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยทำไมพี่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยอะแล้วนี่ไปเจอกันมาที่ไหนอะฮะ
เออ เพื่อนสมัยเรียนนะคะ ไปกันเถอะที่รักพร้อมหรือยัง
พร้อม พร้อมไปไหนอะ โอ๊ยที่รัก พี่ลืมสนิทเลยอะอุ้ยแล้ววันนี้พี่มีประชุมงานทั้งวันด้วยแล้วพี่เปลี่ยนตารางงานไม่ได้แล้วอะ
ที่รักแต่ที่รักสัญญากับหนูแล้วนะ
โอ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษจริงๆเอางี้พี่สัญญาเลยนะว่าเดี๋ยวพี่จะชดเชยเวลาให้หนูเลยโอเคไหม ถ้างั้นไฟท์เดี๋ยววันนี้นายมาขับรถให้เมียฉันหน่อยนะ
เออคงไม่ดีมั้งคะ
เออคือ วันนี้ผมมีงานเยอะมากเลยอะครับ
เอ้ยไม่ต้องห่วงถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ฉันให้นายหยุดเลยฟรีๆวันหนึ่งโอเคไหม ที่รักพี่ขอโทษนะที่มันผิดแผนไปหมดเลยอะแต่นี่น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะ
แต่ว่าหนู
งั้นตามนี้นะเพราะเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปแล้วจริงๆอะเดี๋ยวให้ไฟมาขับรถให้นะ
งั้นก็ได้ค่ะ
ดีเลยค่ะงั้นวันนี้หนูไม่ต้องรอพี่กลับบ้านนะเพราะว่าพี่น่าจะกลับบ้านดึกๆเลยอะงั้นไว้เจอกันที่บ้านนะคะ
ค่ะไว้เจอกัน
บ๊ายบายค่ะ ฝากด้วย
งั้น
งั้นเราไปกันเลยไหม พร้อมหรือยังล่ะพร้อมแล้วก็ไป
แล้วคุณอยากไปไหนอะ
ไปช้อปปิ้ง พี่ไฟ ช่วยหนูหน่อยสิ
จะให้พี่ช่วยติดตะขอให้อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ช่วยดูให้หน่อยว่าหนูใส่ชุดนี้เป็นไงบ้าง
หนูจะบ้าเหรอพี่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ
อย่าทำเป็นเขินไปหน่อยเลยนะไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นสักหน่อย
ก็ใช่แต่ว่าตอนเนี้ย
หนูใส่ชุดนี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
เซ็กซี่มากเลยอะ
แล้วพี่อะ ชอบไหม
แบบเนี้ยสเปคพี่เลย
<laughs> จริงเหรอคะ
พูดจริงสิครับ โอ๊ยทำไมซิปมันรูดยากจังวะต่อไปก็กินให้มันน้อยๆหน่อยสิ นี่ นี่ดูนะอ้วนขนาดเนี้ยไม่อายคนอื่นบ้างเหรอวะฮะ
โอ้ยนี่พี่ไฟพี่ก็เบามือหน่อยสินี่พี่รูดซิปหนูจนมันพังหมดแล้วเนี่ยคืนนี้หนูไม่มีชุดใส่ไปงานเลี้ยงแล้วนะ
พี่ว่านะสภาพแบบเนี้ยนอนอยู่บ้านเถอะอย่าออกไปไหนเลยออกไปก็อายคนว่ะพี่ไปแล้ว
เออยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
พี่ช่วย รูดซิปให้หนูหน่อยได้ไหม
ฮะ
หนูหมายถึงว่า ช่วยถอดเสื้อให้หนูหน่อยพอดีว่าหนูอยากเปลี่ยนชุดแล้วอะค่ะ
ให้พี่ใช้ปากรูดให้ก็ได้นะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่เป็นธุระให้วันนี้
พี่ยินดีทำให้หนูอยู่แล้ว เออ
อะไรเหรอคะ
คือหนูจะไม่ชวนพี่เข้าไปนั่งดื่มกาแฟสักแก้วเหรอ
แล้วทำไมพี่ถึงคิดว่าหนูจะชวนพี่เข้าบ้านล่ะ
พี่คิดว่าการที่เราได้มาเจอกันครั้งนี้ มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกมั้ง พี่รู้สึกว่า หนูน่าจะรู้สึกดีกับพี่อยู่ใช่ไหม
โอเค เข้าไปนั่งก่อนสิคะ
โอเค
ใส่แน่นขนาดนี้ คงอึดอัดน่าดูเลยใช่ไหม โอ้ กล้ามแน่นมากเลยอะแสดงว่าออกกำลังกายบ่อยใช่ไหม
หนูก็รู้นี่ ว่าพี่ชอบเล่นกีฬาในร่ม
กีฬาในร่ม เหงื่อมันออกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
วันนี้ว่างไหมล่ะ พี่จะได้สอน ว่าเล่นท่าไหนบ้าง
พี่ไฟ เราไม่ได้คุยกันนานแล้วนะ
เฮ้ยทำบ้าอะไรของหนูเนี่ยฮะพี่บอกเลยใช่ไหมว่าอย่าโดนตัวพี่อ่ะพี่ไม่มีอารมณ์เว้ยรีบไปลดให้หุ่นมันดีก่อนเถอะบางทีพี่อาจจะมีอารมณ์ด้วยก็ได้นะ ไม่ดมไม่ดูแม่งแล้วหนังอ่ะเอาไปกินให้หมดนะวันนี้พี่จะนอนโซฟา
เออ ใจเย็นก่อนสิคะ ให้หนูไปอาบน้ำก่อนดีไหม แล้วเราค่อยมาเล่นกีฬาในร่มด้วยกัน
ที่รัก พี่พร้อมแล้ว
เอ้ยตลกมากเลยอะ
มีอะไรผิดปกติเหรอ
เอ้ยเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
เออ พี่คิดว่า หนูน่าจะอยากเหมือนพี่อะ
กับคนอย่างพี่เนี่ยนะ ฝันไปหรือเปล่า ดูสภาพตัวเองหน่อยดิยิ่งฟังยิ่งตลก พุงก็ย้อยอ้วนก็อ้วนหัวก็ล้านพี่คิดว่าหนูจะเอาคนอย่างพี่เหรอ ทำไม รับไม่ได้เหรอ พอโดนบ้างแล้วรู้สึกไม่พอใจ แล้วทีนี้พี่รู้หรือยังว่าตอนที่พี่บอกเลิกหนูหนูรู้สึกยังไงพี่เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่พี่ทำกับหนูมาโดยตลอดมันทุเรศมากแค่ไหน แต่ <laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่นะ ที่ทิ้งหนูไปอะมันทำให้ชีวิตของหนูดีขึ้นมากเลย แล้วตอนเนี้ย ก็ออกไปจากบ้านของหนูได้ละ ไม่ต้องใส่ ออกไปสภาพแบบนี้แหละ ไป